นะครับวัดไผ่โรงวัวนั้นก็ได้จัดทำนะครับที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถ้าเราไม่ได้เจอกับตัวเองนั้น เราก็ไม่รู้นะครับ คนที่ปีนต้นงิ้วน้ำนะครับ พอหล่นลงมาแล้วมาเป็นพันๆชาตินะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่นะครับ วัดไผ่ โรงวัวนะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็เป็น วัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอมนะครับ ก็เป็นวัดที่สวยงามเป็นพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะครับ เป็นเกจินะครับ เป็นพระเถรานุเถระนะครับที่ มีชื่อเสียงหรือเป็นพระเถราจารย์นะครับ เป็นพระประจำจังหวัดก็ได้นะครับ ก็ สถานที่นะครับก็จะแตกต่างไปนะครับ ก็มี สถานที่มีมณฑปนะครับ มีเจดีย์นะครับ แล้วก็มีพระวิหารนะครับที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ สะพานแขวนนะครับ ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเข้าไปนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ พระอุโบสถนะครับ หรือพระวิหาร ลักษณะศิลปะมาจากทางอินเดียนะครับ หรือสิงหนนะครับ ลักษณะก็จะเป็น ศิลปะแบบประยุกต์นะครับ ระหว่างไทยและก็อินเดียเข้าด้วยกันนะครับ จะเป็นวิหารที่สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วเดินเข้ามาบริเวณนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นสะพานแขวนนะครับ นี่แข็งแรงครับผมแข็งแรงนะครับ เป็นสะพานที่ ข้ามแม่น้ำนะครับ บรรยากาศข้ามแม่น้ำนะครับ มองไปทางด้านถนนนะครับ ก็จะเป็นพระใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีแบบ นี้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น เหมือนวิหารนะครับ วิหารผสมกันนะครับ ระหว่างไทยแล้วก็ อินเดียนะครับ แตกต่างออกมาเหมือนกับว่าเราไปอยู่ที่ดินแดนของภารตะนะครับ ก็คือดินแดนของภารตะอินเดียนะครับเราเดินเข้ามาชมเลยครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงนะครับ40ถึงจะ6 โมงแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะสาดแสง ลงสู่พื้นนะครับ แต่บรรยากาศที่วัดไผ่โรงวัวนี้สวยงามมากนะครับเราลองมาเดินชมเลยครับ สวยงามมากนะครับ Amazing มากเลยนะครับ ระหว่าง วิหารนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็คือรูปปั้นพระพุทธรูปที่ใหญ่มากพอๆกับที่อ่างทองเลยนะครับ วัดม่วงนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับกันนะครับ ศิลปะ ก็ เป็นลักษณะผสมประยุกต์กันนะครับ สวยงามนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เรามองเข้าไปเนี่ย เราเหมือนกับว่าเราอยู่มิติหนึ่งนะครับแห่งดินแดนภารตะนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรูปปั้นต่อเลยครับผมป้าย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ อสุรกายนะครับก็เป็นพวกจำพวกอสุรกายเปรตต่างๆนะครับสังเกตดูนะครับก็จะมีทั้ง รูปลักษณ์ที่ น่าเกลียดน่ากลัวนะครับก็จะเป็นบรรยากาศ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับว่าพวกอสุรกายที่จะมาขอส่วนบุญนะครับจากผู้ที่มาทำบุญที่วัดนี้ ให้ทานอยู่ที่นี้นะครับ เรา บรรยากาศน่ากลัวนะครับเห็นไหมครับบางคนก็เท้าใหญ่นะครับบางคนก็ หัวหลิมนะครับบางคนก็ตาปูดหน้าบวมออกมานะครับลักษณะ โอ้โหนะครับบางคนก็เป็นโรคร้ายนะครับอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะมี น่ากลัวมากนะครับบรรยากาศอันนี้ก็มีพวกหัวกะโหลกผีนะครับอสุรกายในนรกนะครับ ข้างในนู้นก็ <laughs> มีด้วยครับเปรตนะครับเปรตนะครับเป็น เปรตผู้หญิงและก็เปรตผู้ชายนะครับ ก็เปรตนี้ก็มีหลายจำพวกนะครับ จำพวกอสุรกายที่ เข้ามาเรียบ ขนลุกนะครับคือมันมีแต่พูดผีปีศาจทางศาสนาพุทธนะครับเราเชื่อว่าการที่คนเราเนี่ยตายลงไปปุ๊บทำกรรมอะไรไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น กรรมชั่วก็ดีนะครับกรรมดีก็ดีนะครับตกลงไปแล้วย่อมได้รับสิ่งในสิ่งที่เราทำนะครับก็คือกรรมสกายะนะครับกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนังนะครับกรรมเป็นของของตนนะครับเป็นผู้ให้ เกิดนะครับเป็นผู้ให้ผลและก็เป็นผู้ติดตามนะครับเราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปนะครับลักษณะก็จะเป็น ท่านนั่งบัลลังก์นะครับก็จะมีนายนิยบาลทั้งสองท่านนะครับเปิดบัญชีหนังหมานะครับ มา พิพากษาโทษนะครับว่าคนที่ทำบาปทำกรรมไว้เนี่ยจะโดนอะไรนะครับ นายนิยบาลก็จะลงโทษตามที่เราพิพากษา น่ากลัวครับบางคนก็มีหัวเป็นเป็ดเป็นหมูเป็นหมาเป็นไก่นะครับคนที่ทำบาปนะครับไว้เยอะๆนะครับชาติที่เป็นมนุษย์อยู่มีชีวิตอยู่เนี่ย เป็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับหรือคนที่ชอบ เบียดเบียนนะครับสิ่งมีชีวิตด้วยกันนะครับก็จะพอตกนรกลงมานะครับก็ได้รับผลของกรรมที่ตนเองได้กระทำนะครับอย่างคนที่ เยอะแยะไปหมดนะครับเปรตผู้ชายนะครับ อันนั้นก็เปรตผู้หญิงนะครับเป็นตุ่มเป็นหนองเป็นฟองนะครับ ปากเท่ารูเข็มนะครับก็คนที่ชอบผิดลูกเมียคนอื่นนะครับก็จะขึ้นต้นยิ้วหนาม นะครับ ไม่ใช่สิ่งดีเลยนะครับอันนี้คือ ทางวัดนะครับวัดไผ่โรงวัวนั้นก็ได้จัดทำนะครับ เตือนสตินะครับคนที่จะคิดจะทำชั่วนะครับของพวกนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถ้าเราไม่ได้เจอกับตัวเองนั้นเราก็ไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ แร้งปากทองนะครับก็จะไปจิก นะครับ คนที่ปีนต้นงิ้วน้ำนะครับ พอหล่นลงมาแล้วนี่หมานะครับตาแดงๆนะครับ เขี้ยวคมๆก็เข้าไปงับนะครับทำให้ เสียชีวิตเกิดขึ้นดับลงเกิดขึ้นดับลงนะครับวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้เป็นร้อยๆเป็นพันๆชาตินะครับก็ฝากเตือนคนที่กระทำความผิดอยู่ นะครับก็หลากหลายนะครับวันนี้ก็เชิญชวนนะครับมาดูได้นะครับมาดู